โรงเรียนบ้านหนองบัวหน้าฐานบิน เดิมชื่อโรงเรียนหนองบัวนาทราย ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลนาทราย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทางราชการได้แยกบ้านหนองบัวหมู่ที่ หนึ่ง ออกจากตำบลนาทราย มาเป็นหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลโพตาก อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้เปิดทำการสอนครั้งแรกที่ศาลาวัดบ้านหนองบัว มีนายมอ จันทศิลป์ เป็นครูใหญ่ ในปีเดียวกันทางราชการได้ย้ายนายกฎ ทรายกลาง มาเป็นครูใหญ่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านหนองบัวนาทรายได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านหนองบัวหน้าฐานบิน ตามประกาศ กปจ.นครพนม ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นายธีรวัฒน์ คำนวณ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ปัจจุบัน โรงเรียนเปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนครูประจำการ สองคน พนักงานราชการ หนึ่งคน และครูธุรการ หนึ่งคน มีนักเรียนจำนวน ยี่สิบสอง คน ผู้บริหารปัจจุบันคือ นายณัฐพงษ์ ภูชุม ข้อมูลที่ดิน สิ่งก่อสร้าง มีอาคารเรียน สอง หลัง ห้องสมุด หนึ่ง หลัง ห้องส้วม สอง หลัง โรงอาหาร หนึ่ง หลัง มีพื้นที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ สาม งาน เขตพื้นที่บริการโรงเรียนได้แก่ บ้านหนองบัวและบ้านหน้าฐานบิน แบบประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายณัฐพงษ์ ภูชุม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวหน้าฐานบิน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ความสามารถในการอ่านเขียน การสัมฤทธิ์ผลทางการเรียนวิชาภาษาไทย หนึ่ง ความสามารถทางการอ่าน การเขียนภาษาไทย และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทย หนึ่งจุดหนึ่ง กระบวนการดำเนินงาน หนึ่ง ความสามารถทางการอ่านการเขียนภาษาไทย และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทย สอง ส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักให้ความรู้แก่ครู สาม ส่งเสริมสนับสนุนนำความรู้สู่การปฏิบัติ สี่ ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดสื่อหรือนวัตกรรม ห้า มีการวางแผนนิเทศและติดตามการสรุปติดตามรายงานผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง กระบวนการดำเนินงาน หนึ่ง การมีส่วนร่วมจากการทำแผนหลายภาคส่วน สอง การมีแผนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน สาม การดำเนินงานตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ การกำกับติดตามตรวจสอบ ห้า มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน หก การปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา เจ็ด การเผยแพร่ผลงาน รางวัล ตัวชี้วัดที่ สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก สามจุดหนึ่ง กระบวนการดำเนินงาน หนึ่ง จัดทำแผนและปฏิบัติตามแผนการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สาม พัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ สี่ พัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ ห้า จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน หก จัดให้มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย เจ็ด จัดให้มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินและรายงานผลการดำเนินงานอย่างชัดเจน ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษา สี่จุดหนึ่ง กระบวนการดำเนินงาน สี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารงานตามแผนปฏิบัติการ หนึ่ง มีแผนปฏิบัติการและปฏิบัติตามแผน สอง บริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา สี่จุดหนึ่งจุดสอง การบริหารการเงินและพัสดุ หนึ่ง รายงานทางการเงินของสถานศึกษา สอง การดำเนินการตามระเบียบพัสดุ สี่จุดหนึ่งจุดสาม การดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา หนึ่ง การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษา และส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้น สอง มีการระดมทรัพยากรภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคมมาเพื่อใช้ประโยชน์ทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ ห้า การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง กระบวนการดำเนินงาน ผู้บริหารสถานศึกษา มีแผนโครงงานหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีการหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการ ความจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตาม ประเมินผล ผลการพัฒนา และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงานในหน้าที่
ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล กระบวนการดำเนินงาน ผู้บริหารสถานศึกษามีแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมส่งเสริม สนับสนุนให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมาย วินัย จรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน และป้องกันการกระทำผิดวินัย ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการควบคุมกำกับการปฏิบัติงาน ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และมีการสรุปรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน กระบวนการดำเนินงาน สถานศึกษา มีการประชุมวางแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม โดยผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นผู้นำในการทำงานเชิงรุก ร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพด้วยความเต็มใจอย่างดี และมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน กระบวนการดำเนินงาน ผู้บริหารสถานศึกษากำหนดผู้รับผิดชอบ และจัดทำแผนการรับนักเรียน โดยมีข้อมูลนักเรียนในวัยเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีการปฏิบัติตามแผนอย่างจริงจัง ทำงานเชิงรุก ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน ติดตามประเมินผล และรายงานการรับนักเรียนอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน กระบวนการดำเนินงาน มีแผนงาน โครงการส่งเสริม สนับสนุนการศึกษาต่อของนักเรียน มีคณะกรรมการดำเนินงาน และผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการวางแผนและดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ และสร้างแรงจูงใจในการศึกษาต่ออย่างหลากหลาย มีการสรุปรายงานผลดำเนินงาน ให้หน่วยงานต้นสังกัดและผู้เกี่ยวข้องทราบ มีร่องรอย หลักฐานปรากฏชัดเจน สามารถตรวจสอบได้ ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง การวางแผนและกระบวนการทำงานมีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ สอง มีผลงานที่แสดงให้เห็นความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และสะท้อนภาวะผู้นำ สาม ประโยชน์ของผลการดำเนินงานที่ส่งผลต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา